เออ ไม่เหลืออะไรแล้ว <laughs> ตอนเนี้ย แล้วตลกมากพี่ข้างหน้าที่เขาเป็นการ์ดบังให้อ่ะอย่าเล่นหน้านะครับอย่าเล่นหน้านะครับหันมาอีกทีนึงหน้าผมเละหมดแล้วอ่ะ เออ โอ้โหสนุกสนุกครับสนุกเฮ้ยปีนี้แค่นี้ผมพอแล้วผมเล่นสงกรานต์แค่นี้โอเคเลย อะไรนะ พรุ่งนี้ยังจะ <laughs> ย้ำผมอีกเหรอ เอาโอเคพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งปีละครั้งครับสนุกสนุก โอ้ยขอบคุณมากจริงๆมากันโอ้ยเราเจอกันครั้งล่าสุดวันไหนวันฟินเวอร์ใช่ไหม โอ้โหแต่วันนี้มาเยอะมากมีน้องๆด้วย ฮะ คิดถึงก็บอกแล้ววันครอบครัววันเนี้ย เออ แต่ตอนเนี้ยครอบครัวคุณหนาวมากเลยตอนเนี้ย สวัสดีครับ สนุกไหมเมื่อกี้สนุกไหมครับ เนาะสนุกดี อะไรนะครับ พรุ่งนี้เจอกันอีกพรุ่งนี้เจอกันอีกครับ โอ้ไหนมีใครมาครั้งนี้ครั้งแรกบ้างครับที่มาเจอแจม อ๋อไม่น่าเชื่อแล้วไม่น่าเชื่อแล้ว ฮะ ถามอย่างนี้ดีกว่า สงกรานต์ปีนี้ใครออกบ้านครั้งแรก เพื่อมางานนี้เลยเหรอ คือก่อนหน้านี้คืออยู่กับลูกกับหลาน อ้าว <laughs> รู้เลยรู้อายุเลย เมื่อวานผมก็เหมือนกันผมก็ไปไหว้บรรพบุรุษมาเหมือนกัน นะเมื่อวานนี้นานๆผมไม่ได้ไปประมาณ20 ปีละ20 ปีไปตั้งแต่ตอน9 ขวบ8-9 ขวบอะครับ เมื่อวานนี้ก็เลยได้ไปไหว้มา โอ้ยขอบคุณที่มาจริงครับมากันเยอะมากๆสนุกแล้ววันนี้โอเคแล้วเนาะ มีใครไปต่ออะไรอีกไหมเนี่ย ไม่มีเหรอ ไปสีลม อ๋อไปรอพรุ่งนี้ ได้เดี๋ยวเจอเดี๋ยวผมเอาปืนไปด้วยพรุ่งนี้ผมเอาปืนฉีดน้ำผมไป เคยเห็นไหมตอนเด็กๆที่เขาแบบทำเอาฝาน้ำปลาใส่ท่อแป๊บอ่ะ <laughs> อย่าไปหาทำได้นะตาบอดนะ ไม่ดี เออดีดีเดี๋ยวเอาขันไปด้วยพรุ่งนี้เดี๋ยวใครสาดผมจำไว้ไหมเนี่ย แล้วทีแรกคิดว่าออกไปอ๋อแบบน่ารักน่ารักกับดินสอพองแปะหน้าไม่ใช่อะมาทั้งขวดทั้งอะไรเทไปหมด อุ้ยหนาว ฮะ ใช่เซ็กซี่เลยตอนนี้ เออเดี๋ยวผมถามให้มั่นใจหน่อยทรงผมทรงนี้มันดีไหม เออ ไม่จริงๆผมจะบอกความจริงให้คือก่อนหน้านี้ผมเห็นบุคคลคนหนึ่งเขาตัดผมสั้นแล้วมันแบบอันนี้มา คนนั้นคือพ่อของผมที่อยู่หนองคายฮะ ไม่จริงตัดสบายดีสบายหัวดีครับเย็นๆสบายเลย เหรอ <laughs> เหมือนแบบไปอะไรนะเข้ากรมมา <laughs> ตัดทรงผม ฮะ อุ้ยผ่านมาไกลแล้วเนี่ยมีแต่เด็กแล้วตอนนี้ ผม อะไรนะ อะไรนะ เกณฑ์ทหาร ใช่ผู้ชายทุกคนต้องรับใช้ชาตินั่นแหละตามนั้น แต่ผมเรียนรดมาผมนะเรียนรดตั้งแต่แรกแล้ว ไม่เอาสั้นกว่านี้ ไม่คงไม่สั้นกว่านี้แล้ว <laughs> คงไม่สั้นกว่านี้แล้ว ยกเว้นนะสมมุติแบบอนาคตแบบอยากไปบวชเลย ค่อยว่ากัน ไม่ได้ยังไม่เคยบวชไงยังไม่เคยบวชนะจริงคิดจะบวชในตอนอายุ25แต่ว่าช่วงนั้น ช่วงนั้นทำอะไรอ่ะ ช่วงนั้นทำอะไรนะ อ๋อเข้าช่องแรกๆเข้าช่องแรกๆใช่ตอนนั้นก็มีงานก็เลยทำงานก่อนย่าบอกว่าเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยบวชก็ได้ อะไรคิดว่าผมจะบวชเหรอไอ้รูปนั้นอ่ะเหรอ เอ้ยทำบุญทำบุญทำบุญฮะ อะไรนะครับ แล้วคนกดหัวใจเยอะมากอ่ะ คิดว่าผมจะไปบวชจริงๆแล้วหรือเปล่าตอนนั้น อ๋อแล้วก็เรื่องพระอัปเดตครับที่เราทำบุญกันตอนนี้ผมแจ้งทางเจ้าที่ที่นู่นไปแล้ว หมายถึงเจ้าที่นะ เจ้าที่หมายถึงแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะ ผมจุดธูปแจ้งไปแล้วว่า กลัวเขารอไง ผมก็เลยจุดธูปบอกไปแล้วบอกว่าเดี๋ยว เลิกสะดวกเพราะว่าตอนนี้แบบไม่อยากไปเร่งทางอาจารย์ที่อาจารย์ปั้นให้ ก็ให้ท่านได้ทำงานเต็มที่จะได้แบบได้พระสวยๆเลยตามที่พวกเราได้เห็นกันนะครับจริงๆก็เป็นพระ ของยุคนั้นเลยผมจำชื่อยุคไม่ได้เดี๋ยวผมมาบอกอีกทีนึงสวยไหม ใช่ครับก็คืออยากทำทั้งทีอ่ะทำให้สวยแล้วก็ดูเป็นงานศิลปะไปด้วยเลยแล้วก็เดี๋ยวยกไปไว้ที่วัดคนก็จะได้แบบกราบไหว้กันนะครับ ก็ อะไรนะ เอาได้หมดครับได้หมดเลยได้หมดเลยใครจะไปร่วมบุญกันได้หมดเลยนะครับ ได้หมดเลยได้หมดเลย ฮะ ปิดยอดยังครับยังสามารถบริจาคกันได้ครับจริงๆก็ยังมีคนบริจาคกันมาเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากๆเลยผมยังเห็นเด้งขึ้นมาทุกวันคนละนิดคนละหน่อยอะไรอ่ะ บุญ แก้บน บนกันบ่อยบนอะไรกันเนี่ย บนอะไรกันนั่นแหละครับมาอัปเดตแค่นี้ว่ากำลังทำอยู่ นะครับแจ้งเจ้าที่แล้วก็มาแจ้งทุกคนต่อ อะไรนะ หนีไปหาคนอื่นหนีไปหาใคร หนีไปหาใคร เราเห็นทุกอย่างนะ พวกคุณเอาข้าวมันไก่อะไรมาตีกันเนี่ยผมงงมาก คือ ข้าวมันไก่ต้องไม่มีหนัง อะไรนะ เอางี้เดี๋ยวผมไปหัดแบบกินมีหนังมา แล้วก็ไปหัดกินไก่ทอดธรรมดาด้วย เอาทุกอย่างเลย แล้วก็ไปตีกันส้มตำใส่ปลาร้ามาอีกรอบหนึ่งนะ ฮะ ช้อน อ๋อ ป้าโคตรใจร้ายเลย ผมก็ไม่คิดผมหิวมากกว่านั้นแบบเอารถไปซ่อมด้วยไงหิวมากก็แบบเปิดออกมาเอ้าป้า ยังไงวะแล้วทำอะไรไม่ได้แล้วมันกลางคืนด้วยไงผมก็แบบงั้นก็ฉีกไปแล้วกันฉีก กินไปเท่าที่เห็นอะคือผมอัพตอนอัพอันแรกอะคือกำลังเริ่มกิน อันที่สองคือกินหมดปุ๊บผมอัพเลยเพราะว่าถ้ากินช้ากว่านั้นช้อนจะละลาย อีกนิดนึงมันเหลวไปแล้ว น้ำซุปสงสัยใช่ไหมว่ากินยังไง กัดตูดดีครับ กัดตูดกิน แสดงว่าเคยทำกัน อะไรนะ
แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้แล้ว
ข้าวมันไก่เต็มเลย <laughs> ใช่ผมเห็นแบบหิวกันใช่ไหมล่ะไปซื้อมาลองกินดู เมนูต่อไปเหรอเมนูต่อไป ไม่รู้ถ้าเขาไม่ให้ช้อนมาอีกเดี๋ยวผมอัพไปเมนูนั่นแหละเดี๋ยวรอดูกัน มีอะไรอีกอะเราเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอีก เยอะจังวะ <laughs> ทำไมเยอะจังเราเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอะ อะไรนะ
ละคร
ฮะ ถ่ายเรื่องใหม่ยังตอนนี้ทำเพลงอยู่ครับตอนนี้ทำเพลงอยู่ด้วยแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้เริ่มถ่ายแล้วแล้วก็ เหมันตะวันร้อนก็เดี๋ยวได้ดูกันแน่ๆรออยู่ฮะรออยู่ อะไรนะ เหมันเหรอครับ ใครไม่รู้ไอ้นั่นอ่ะ ไอ้แจมอ่ะ นั่นแหละ <laughs> อะไรนะครับ ฮะ
ตาก็เป็นประกายดีนะ
ใช่ใช่ไอ้แจมเป็นพระเอกไป เฮ้ยแต่จริงๆเรื่องนี้น่าดูมากนะครับจริงๆมันมีแบบ เป็นการบู๊ที่มันบู๊โคตรหนักเลย บู๊หนักมากเป็น โอ้ผมจะบอกว่าพี่แบบขอแบบลดท่าลดอะไรลงได้ไหมเพราะมันโหดมากจริงๆแต่มันดีมาก อยากให้ดูนะครับรอติดตามได้เลยแล้วก็มูดอะไรต่างๆในเรื่องอ่ะคือดีดีจริงๆนะครับรอดู
แจมเล่นดีทุกเรื่องอ่ะ
อะไรนะ ได้ยิงปืนไหม โอ้ยปืนมีหมดเลยครับมีปืนมีไม้มีขับรถมีทุกอย่าง ใช่ใช่ แล้วไม่มี stand-in ด้วยนะใช้เล่นเองเล่นเองเล่นเอง รอดูขายขนาดนี้ละ <laughs> อะไรนะ <laughs> แล้วก็เพลง เดี๋ยวเร็วๆนี้ได้ฟังกัน ขอคอนเสิร์ต ขอคอนเสิร์ต โอ้ย จริงๆก็อยากจัดตลอดแหละ ไปลงใน Official เลยไปแท็ก Official เยอะๆเขาจะได้เห็นว่าเนี่ยเห็นไหมแฟนคลับเรียกร้องอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย ไม่จริงตั้งใจไว้ว่าถ้ามีคอนเสิร์ตอีกครั้งหนึ่งก็อยากร้องเพลงตัวเองบนเวทีด้วยครับเดี๋ยวขอปล่อยเพลงก่อนขอปล่อยเพลงก่อน
เดี๋ยวเตรียมเก็บตังค์
ฮะ เพราะฉะนั้นอีกแล้วเหรอ <laughs> อะไรนะ ขอแจมอีกนะ หนาวจังตอนนี้ ผมหนาวจัง โอเคงั้นเดี๋ยวแบบขอถ่ายรูปรวมแล้วแบบไปเปลี่ยนชุดได้ไหมครับ <laughs> ผมหนาวมากเลย
ของอ่ะ
แต่พี่เขาพัดอยู่นั่นแหละนะพัดอยู่คนเดียวอ่ะคนอื่นเขาหนาวกันหมด มาเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันดีกว่า
ลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนใจหลงชม นางฟ้าหน้าชื่นชมสวยจริงสวยสม อ๋อนางฟ้าหน้าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามกลมกลมสบาย
ผู้อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายอยู่ สงกรานต์แสนสนานสนุกรำแล้วเป็นสุขทุกที สิเธอถึงว่าละสิสงกรานต์ทั้งปี
โอ้ได้คิวถ่ายรูปยัง
สิเธอถึงว่าละสิสงกรานต์ทั้งปีเราก็ปีเรื่อยไป
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิการคึกคืนเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงกลางดอกเอ๋ยเมื่อคืนแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
ฟังพี่นี้ชวนพี่ชายฟังเธอมันพันสะท้านพอถอยชีวิตชีวาเรานั้นแน่นอนแรงกันเป็นคู่คู่ไป มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
รำคู่อยู่เคียงไกลกันและสายสวงมันสั่นมันซึ้งเสียวตามแพ้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียวเกลียวปลิวปลิวลมดอกเอ๋ยชบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้หลงชม
เราคู่อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายโยนซ้ายย้ายขวาแต่สายคนทันก็ควันลอยฟ้าไปค้างไปคาสุขาวดีสวรรค์สงกรานต์แสนสนานสนุกรำแล้วเป็นสุขทุกที สิเธอถึงว่าสิสงกรานต์ทั้งปีเราก็ปีเรื่อยไป สิเธอถึงว่าสิสงกรานต์ทั้งปีเราก็ปีเรื่อยไป
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิการคึกคืนเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงกลางดอกเอ๋ยเมื่อคืนแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
เราร้องทำนองเพลงโทนโยกจะโทนปะโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ ฟังพี่มีชวนพี่ชายฟังเธอมันเปิดสะท้านพอถอยชีวิตชีวาเราน้อยน้อยรำแล้วจะพลอยลอยของกลางลานดอกอ้อยฟักทองรักจะร้องรำเป็นประสาเราเล่นสงกรานต์ มาสิข้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป มาสิข้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป ฟ้าใหม่ละละมะนองสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยกเงจะโทนปะโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
รำคู่อยู่เคียงไกลกันและสายสวงมันสั่นมันซึมเสียวงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียวเกลียวปลิวปลิวลมดอกเอ๋ยชบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้หลงชม
นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามผมสบาย
อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงผมสบาย
ฟ้าใหม่ละละมะนองสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยกเงจะโทนปะโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ รักคู่อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายโยนสายยายขวาเพลินกายคนพันก็ควันลอยฟ้าไปค้างไปคาสุขาวดีสวรรค์สงกรานต์แสนสนานสนุกรำและเป็นสุขทุกที
ฟ้าใหม่ละละมะนองสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยกเงจะโทนปะโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
ฟังพี่มีชวนพี่ชายฟังเธอมันเปิดสะท้านพอถอยชีวิตชีวาเราน้อยน้อยรำแล้วจะพลอยลอยของกลางลานดอกไม้ฟักทองรักจะร้องรำเป็นประสาเราเล่นสงกรานต์ มาสิข้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป มาสิข้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
ฟ้าใหม่ละละมะนองสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยกเงจะโทนปะโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
<laughs>
รำคู่อยู่เคียงไกลกันและสายสวงมันสั่นมันซึมเสียวงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียวเกลียวปลิวปลิวลมดอกเอ๋ยชบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้หลงชม
นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามผมสบาย
อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงผมสบาย
เอาไปยืนดูด้านหลังดีกว่า